สำหรับใครที่กำลังมองหารถเก๋งผ่อนสบายต้องคันนี้เลยค่ะนิสสันมาร์ชปี 2012 เปิดราคาเพียง 129,000 บาท สวัสดีค่ะ มาพบกับน้องอ้อนสมยงคาร์เซ็นเตอร์นะคะ อ้อนจะมาแนะนำรถคันนี้เลยค่ะ ผ่อนสบายงวดถูกเพียง 2,800 บาท จะสวยแค่ไหนไปชมกันเลยค่ะ ในส่วนของด้านหน้า ไฟหน้าฮาโลเจน กระจังหน้าโครเมียมค่ะ แล้วก็ล้อของเรา แถมมาให้ฟรีล้อแม็กขอบ 15 ยางใหม่ทั้ง 4 เส้นเลยค่ะ ในส่วนของท้ายรถ ไฟท้ายเดิมโรงงาน สปอยเลอร์ ไฟดวงที่ 3 ด้านในกว้างขวาง สามารถพับเบาะ เก็บของได้เยอะค่ะ ภายในห้องโดยสาร พวงมาลัย power เกียร์ manual 5 speed กระจกไฟฟ้า วิทยุ แอร์ใช้งานได้ปกติ พร้อมเบาะผ้าคลุมโทนด้วยสีดำค่ะ ในส่วนตัวห้องเครื่องเป็นเครื่องยนต์ 3 สูบ 1,200 ซีซี คานหน้าเดิมทุกจุดสวยงาม นิสสันมาร์ชปี 2012 คันนี้เปิดราคาเพียง 129,000 บาท ผ่อนเพียง 2,800 บาท ผ่อนวันละ 100 บาท ถูกกว่ามอไซค์ ถ้าใครสนใจโทรสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 081-238-6699 โทรมานะคะ